ลำดับต่อไป เป็นการกล่าวคำถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า เพื่อประดิษฐานณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และกัลยาณมิตรวีรชัยแสงเกื้อกูลชัย หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมามะยังภันเต
อิมามะยังภันเต
ปรมพุทธปฏิมา
ปรมพุทธปฏิมา
สัปปะริวารา
สะปะริวารา
รัตนทีปะ
รัตนทีปะ
สักขะเจติเย
สักขะเจติเย
ปฏิฐานายะ
ปฏิฐานายะ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมา
อิมา
ปรมพุทธปฏิมา
ปรมพุทธปฏิมา
สัปปะริวารา
สะปะริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า
รูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อประดิษฐานไว้
เพื่อประดิษฐานไว้
ณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์
ณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า
รูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริเรียนเชิญครับ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยันตัง
มะยันตัง
สักขะเจติยัง
สักขะเจติยัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
พุทธปูชนัตถัง
พุทธปูชนัตถัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
อิทังมหาทานัง
อิทังมหาทานัง
สังวัตตุสังวัตตัง
สังวัตตตัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมใจกันสร้างถวาย
พร้อมใจกันสร้างถวาย
เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์
เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอมหาทานบารมี
ขอมหาทานบารมี
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกันสร้าง
ได้พร้อมใจกันสร้าง
เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ในครั้งนี้
เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ในครั้งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตร ดอกเตอร์กฤษดาจางใจมน และกัลยาณมิตรทัศนีจางใจมนเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปถึงกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตั้งจิต อธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้ ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ละโลกไปแล้วก็ตาม และน้อมนำบุญอันนี้บูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย และผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลอันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเรารับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
ทิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวรวัน โยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัช ตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวรวัน โยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัช สัพพโร โค วินัสตุมาเตภวรวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังโส อัทธลาโท สุขิโตวิรุณโห
พุทธศาสเน
อโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยะติปิโส อัทธรัตโทสุขิโตวิรุณโห
พุทธ
ศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิโส อัต
ตลา
โทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสะเพหิยาติปิ สัพพพุทธานุภาเวนัสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง
ธัมมรัตนัง
สังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมัง
ขันธา
นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเว
นะสัพ
เพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอัน
ตราย
ยาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตา
สัพเพ
เตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏ
โก
ยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโก
โหตุ
สัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัฏ
ทวา
อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนัง
ลาพังโสติ
ภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะปัวคังวุเทียจยสวา
สตวัน
สาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังรัง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
เวนัสทธา
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีให้ถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ